ซุปผักแซ่บแซ่บหอมขิงหอมงา มื้อนี้จะซุปผักกิน จะมีหน่อไม้ฝรั่ง มีเห็ด มีมะพรั่ว แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีมักมี่ วันนี้เราก็จะนำเครื่องทุกอย่างไปลวก ต้มน้ำให้ฟด พอน้ำเราฟด เราก็นำเกลือมาใส่ เกลือมาใส่หยิบมือหนึ่ง นำเห็ดมาลวก เราจะลวกเห็ดก่อนผักเนาะ เพราะว่าเห็ดมันจะนานสุกก่อนผัก เราจะนำที่ว่าแนวที่ว่านานสุกลวกก่อน ตามด้วยมักมี่ ลงไปเลย เราก็เตรียมน้ำเย็นเพื่อจะเอาผักที่เราลวกเอามานอกน้ำเย็น ตามด้วยบักถั่ว ซุปผักก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะซุปหยัง แล้วแต่ผักที่เรามี มื้อนี้เราก็เก็บเครื่องที่ว่าเหลืออยู่ในตู้เย็นเอามาซุปนำกัน มีเห็ดแด่ มีมักมี่แด่ มีมักถั่วแด่ ก็แล้วแต่ว่าเราสิเอาผักหยังมาซุป ซุปผักบ้านนอก ลวกหน่อไม้ฝรั่ง บัดนี้เราก็มากวดเบิ่งว่า มักถั่วเรากับหน่อไม้ฝรั่งของเราสุกแล้วบ่ ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าผู้ใดมักเปื่อยเราก็ต้มอีก แต่ส่ำนี้เราก็จะเอา เวลาคำบ่ดีสุก คำบ่ดีส่ำนี้คำบ่ดีแซ่บ เวลาเรากินมันจะย่ำกรอบๆมันจะแซ่บเนาะ บ่ให้มันเปื่อยหลาย บางคนก็มักลวกเปื่อย บางคนก็มักลวกพอให้มันสุกก็ได้ คราวนี้เราก็จะเอาเนาะ ปิดไฟ นำมานอกน้ำเย็น ก็แล้วแต่บางคนก็มักเอามาล้างน้ำเย็น บางคนก็บ่มัก แต่อันนี้เราล้างน้ำเย็นเพื่อเราอยากให้สีผักเรามันเขียวงามคือเก่า บางคนก็มักปะให้มันเย็นแล้วก็แล้ว แต่เราหั้นมักเอามานอกน้ำเย็น เพื่อจะให้สีผักของเรามันเขียวงามเป็นตาแซ่บคือเก่าเนาะ พอผักเราเย็นแล้วเราก็มาคอกน้ำออกปะให้ผักเราสะเด็ดน้ำ ค้างหม้อ นำงามาคั่ว ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าผู้ใดใช้งาขาวก็ได้ หรือว่างาดำก็ได้ แต่มื้อนี้เราจะใช้งาดำ คั่วเฮ็ดไฟอ่อนๆ ให้งาหอม บ่ต้องเฮ็ดไฟแรงเด้อ เพราะว่าคันแม่นเราเฮ็ดไฟแรง งามันจะไหม้ก่อนหอม เราค่อยเฮ็ดไฟอ่อนๆ ค่อยคั่วให้งามันหอม พองาเรามีกลิ่นหอมออกแล้วเราก็เอา โอเค ส่ำนี้เราก็ได้เนาะ เราก็เอาปิดไฟบัดนี้ คั่วงาแล้วเราก็นำขิง หอมหัวแดง มะเผ็ด หัวกระเทียมมาคั่ว เราก็ดาดให้ขิง หอมหัวแดง มะเผ็ด กับกระเทียมให้หอม ถ้าผู้ใดอยากปิ้ง อยากจี่ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก โอเค พอทุกสิ่งทุกอย่างสุกแล้วเราก็ปิดไฟ หอม มีกลิ่นหอมออกมาแล้วเนาะ ผักที่เราดาดมาตำ วันนี้เราก็มาต้มน้ำปลาแดกเพื่อจะไปซุปเนาะ ค้างหม้อ นำน้ำมาใส่หน่อยหนึ่ง พอน้ำเริ่มฟด เราก็นำปลาแดกมาต้ม โอเค ต้มให้ปลาแดกฟด ตามด้วยขนอ ปลาแดกสุก ให้ขนอเปื่อย โอเค อันนี้ก็ได้เรื่องเนาะ อันนี้เราก็ปิดไฟ ถ้าให้ปลาแดกเย็นแล้วเราก็เอาไปใส่ผักที่เราลวก ผักที่เราลวกไว้แล้ว นำเครื่องที่เราตำมาใส่ เครื่องตำนี้เราก็แล้วแต่เนาะ ถ้าผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลาย ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่มักเผ็ดตึมอีก ถ้าผู้ใดมักขิงก็ใส่ขิงตึมอีก ก็แล้วแต่ความมักของไผลาวเนาะ นี่ ตามด้วยปลาแดกที่เราต้ม มาใส่เลย คน โอเค น้ำปลามาใส่อีกหน่อยหนึ่ง ตามด้วยงาคั่ว ซีมรสชาติอีกเทื่อหนึ่ง อืม แซ่บ วันนี้ก็โอเคเนาะ วันนี้เราก็เอา ซุปผักแซ่บแซ่บ หอมขิงหอมงา ซุปผักบ้านนอกบ้านนอก ยั่วยั่ว